ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาชุดจับวิน สี่ ตัว สามศูนย์ หนึ่งเจ็ด ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ วิ่งรูด ศูนย์ กับ สาม เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ และ ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สามสอง และ สามสี่ ชุด สาม ตัว หนึ่งศูนย์สาม แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน สองเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ